ครับเดี๋ยวสิพามาเบิงมาเบิงหอยครับ มาให้อาหารหอยนี่อาหาร อาหารก็เป็นใบมอนครับ ใบมอนใบมอน หั่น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 สับสับสับซอยซอยซอย มา ให้เลยครับนี่ นี่หัวหัวหัวไปเลย นี่เลย นี่ครับ เต็มเลย เดี๋ยวสักพักมาเบิ่งครับมันขึ้นมากิน มาครับเดี๋ยวมาเบิ่งบัดนี้ผ่านไปสักพักหนึ่ง มันสิขึ้นมากินครับนี่ สังเกตคลิปแรกนะครับเด้อกับ ตอนแรกๆกับตอนนี้ครับที่ห้วยไว้ มองนี้มัน มันสิบ่มีหอยครับมองนี้หอยบ่หลาย มันบ่ขึ้นมา ส่วนหอยหลายๆนี่แป๊บเดียวหมดครับ มักขนาด เลี้ยงง่ายครับหอยอันนี้ ง่ายเร็วครับ